ซื้อต้นอะไร
ฮะ ไอปลาแห้งช่อน มาแอ่วกาดนะเจ้า กาดม่วน ปลาช่อน นี่ปลาหยังปี้
ปลากัวแก้ว
ปลาลุ ปลาริมนี่ไหน อ๋อ นี่ปลาริมอะ ตั๋วน้อยๆ มีกะปี้
มีเจ้า มีกะนั่นน่ะกะ
กะ
เจ้า เปิ้นเอาเกล็ดออกหมดแล้วนะ
อ๋อ กะเจ้า เดี๋ยวเจ้ามา
ปลากัวแก้ว
เดี๋ยวเจ้ามา เดี๋ยวเจ้ามา
ปลาสวายกะ ใช่
ถุงละ 100 มันทำไมแพงจังอะวะ ดู ดู ดูคนนี้ ดูคนนี้สิ คนนำโชค
คนแก่ด้วย
คนนำโชค รวยๆ ปังๆ เด้อ เลขหยังออกลูก หรือว่าเลขหยังออก ฮะ เออ อ่ะ ชี้เลข 71 อ่ะ <laughs> เดี๋ยวลาขอละ <laughs> น่าขนาดเลย น่ะ อันนี้ก็ฉลาด สวัสดีค่ะ มีปลอกคอเรียบร้อย แม่จะเอาข้าวแคบ
เดี๋ยวเขามาเอา
เออ เดี๋ยวก็มาเอา ฮะ
ที่ใส่ปลอกคออยู่ข้างเสาเนอะ
เออ
เจ้าของร้าน
กะ เจ้าของร้าน เออ นี่ข้าวแคบในถุงเต้าใดปี้ ข้าวแคบอะ เออ เดี๋ยวมาเอาเด้อ ถุง 50 บาท นี่ข้าวแคบนะเจ้าแม่ ข้าวแคบ
50 บาทเลยเจ้า
สามารถก็ยังดี
งามเนาะ
สวยเลยค่ะ
พริกแห้งถุงเต้าใดน่ะปี้ โอ้ 20 บาท 20 บาท อ่องปู อ่องปู นี่เป็นผักผลไม้ ผลไม้ องุ่น ลำไยอบแห้ง
นี่ปลาช่อนเป็นอย่างนี้
ใช่ นี่มันไม่แห้ง เป็นปลาแดดเดียวพ่อ หนังกบถุงละ 10 บาท โอ้ โอ้ วันนี้เขาหยุดกันนักเนาะ
สวย
เจ้า กิโล 40 เจ้า
งาม งาม เจ้า
เอาที่ทางโน้นมีอ่ะ
ดูละ
ตลาดใหม่อ่ะ
ฮะ เนี่ย ปอไข่ปิ้งไข่ค้างทางอ่ะ สวัสดีเจ้า แม่ย้ายจากฝั่งปู๊นมาเพกะ ตังปู๊นมีกาดอยู่ก่อ เขามีหลายตี้กะ อันนี้ป๋าหยัง ใจ้ป๋าช่อนกะ ปี้ อันนี้ป๋าลิมก่อปี้ อันเต้าใดนะปี้ กะ แล้วตั๋วใหญ่นี่เต้าใด อันตั๋วใหญ่นี่ป๋าหยังปี้ บ่ใจ้ว่ามันเป๋นป๋าหยัง เอาป๋ากด เจ้า เดี๋ยวป้ามาเอาป๋าลิม เนี่ยป๋า เนี่ยป๋าลิม
เออ กาดใหม่แล้วก็มีอะ
ป๋าลิมนี่อันเข้าท่าน่าเอา
เออ เนี่ย
เจ้า เล็กๆ เดี๋ยวป้ามาเอาตี้แม่ เจ้า เดี๋ยวป้ามาเอา แล้วกาดหั้นเหมือนอันนี้ก่อปี้ กะ ขยาย เจ้า เดี๋ยวเปิ้นลองไป เดี๋ยวเปิ้นมาเน่อ เดี๋ยวเปิ้นมา เดี๋ยวเปิ้นมาเอาป๋าลิม นี่เขาเปิดตลาดใหม่นะคะ กาดบ้านทา ขยายอาณาเขต ขยายอาณาเขตนะคะ โอ้ อยู่ในโฮงอะ
นี่
นะคะ ถนนเขาขยาย ขยายแล้วตอนนี้ ขยายไปอยู่ฝั่งโน้นมั่ง ก้าเจ้าถ้าอยู่แปงน้องว่ะ
มันมีของกิน
น่ะ
นั่นด้วยอ่ะ
ฮะ
หลายนี่นะ
ฮะ
ของนี่น่าจะแพงกว่า
น่ะ นี่มันจะเป็นของกินมั้ง อันนั้นเป็นของสดมั้ง
ใช่
เขาแบ่งกันอ่ะ
ใช่ ใช่
ดูแล้วมันคนละ
ฮะ
ค่าเช่าแพงอ่ะ
เออ
นะ
แน่นอน
นี่มันมีร่มมีอะไรนะคะ